ครับอันนี้ก็จะเป็นการใส่ นะครับ สาธิตการใส่ตัวโปรบเข้าไปในตัวกระป๋องเนาะ แล้วก็จะวางการวางกระป๋องเนี่ย เวลาที่เรา วางกระป๋องเราก็จะต้อง มี การวางในตำแหน่งที่ กระจาย นะครับ ในส่วนของตะกร้าเนาะ ถ้าในโรงงานจริงมีการศึกษาก็จะต้องมีกระป๋องที่เป็นกระป๋องหลอกที่เขาเรียกกระป๋องดัมมี่เนี่ยช่วยกระจายความร้อนด้วยครับก็จะได้ค่าที่มัน แม่นยำยิ่งขึ้น นะครับ ในโปรบนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะหยิบให้ดูว่ามันจะมี โปรบที่จะเอาไว้วัดอุณหภูมิใน retort นะครับ อยู่อีก2อันเนาะอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ ของ retort ซึ่งเราจะต้องใช้ในการคำนวณนะครับ